กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมกุรดิศ จันทร์ศรีชวาลา ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสกับผม อภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกห้า พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองห้าหกห้า ได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้ที่ สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท รายรับประมาณการไว้ที่ สองล้านสี่แสนล้านบาท และเงินกู้ชดเชยการขาดดุล เจ็ดแสนล้านบาท ผมจะขออภิปรายในเรื่องของรายได้ของงบประมาณ สืบเนื่องจากผลกระทบจากโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรายได้ของประเทศ ผมขออนุญาตเท้าความผลกระทบของโควิด สิบเก้า ต่องบประมาณรายรายรับปี สองห้าหกสาม และปี สองห้าหกสี่ รายรับงบประมาณปี สองห้าหกสาม ต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ สามแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ หรือประมาณร้อยละ สิบสองจุดสาม รายรับของงบประมาณปี สองห้าหกสี่ ในช่วง เก้า เดือนแรก ต่ำกว่าที่ประมาณการไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทเศษ หรือประมาณร้อยละ สิบจุดหนึ่ง คำถามที่ผมมีก็คือว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าโควิด สิบเก้า ยังระบาดอย่างต่อเนื่อง รายได้งบประมาณปี สองห้าหกห้า และปีต่อๆไป จะมีความเสถียรได้อย่างไร ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตเสนอแนว สามแนวทางออก แนวที่หนึ่ง วัคซีน แนวที่สอง วัคซีน แนวที่สาม วัคซีน วัคซีนที่หนึ่งก็คือวัคซีนระยะสั้น รัฐบาลจะต้องเตรียมวัคซีนสี่เข็มสำหรับประชากรทุกคนในประเทศ เรามีประชากรที่มีอายุกว่า สิบสอง ปีขึ้นไป ห้าสิบแปด ล้านคน ในระยะสั้นปีนี้และปีหน้า รัฐบาลจะต้องเตรียมวัคซีนอย่างน้อย สองร้อยสามสิบสอง ล้านโดส ณ ปัจจุบัน รัฐบาลได้ทำสัญญาซื้อวัคซีนไว้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านโดส ในความเห็นผมเรายังขาดอีก หนึ่งร้อยสอง ล้านโดส ผมขอเรียนเสนอให้รัฐบาลเร่งเร่งดำเนินการทำสัญญาวัคซีน และประกาศออกมาชัดเจนว่าอีก หนึ่งร้อยสอง ล้านโดสจะมาจากไหน และพร้อมฉีดให้ประชาชนในปีหน้า ทำไมเราต้องเตรียมสี่เข็ม ผมไม่ได้เป็นหมอหรือนักวิทยาศาสตร์ พอรู้เรื่องเศรษฐกิจ แต่มีความชำนาญเรื่องการบริหารความเสี่ยง ความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่เตรียมการไว้ก่อน เพราะโรคนี้คงจะอยู่กับเราไปอีกนาน ผมขอยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นประเทศแรกที่จะเตรียมวัคซีนไว้เข็มที่สี่และเข็มที่เข็มที่สามและเข็มที่สี่ให้แก่ประชากรทุกคน เวลานี้สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และสหราชอาณาจักรเริ่มฉีดเข็มที่สามให้แก่ประชากรของเขาแล้ว และผมเชื่อว่าต้องต้องตามด้วยเข็มที่สี่ในปีหน้า วัคซีนวัคซีนที่สองก็คือวัคซีนประมาณการประมาณกลาง ปัจจุบันประเทศไทยได้นำเทคโนโลยีวัคซีนชนิด Viral Vector มาผลิตในไทย ผมขอเรียนเสนอท่านประธานไปยังรัฐบาลว่าเราควรดำเนินการเจรจาเพื่อนำวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาผลิตในไทย เราจะได้มีมีการผลิตวัคซีนทั้งสองชนิด เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงของวัคซีน เราและเราควรจะเตรียมวัคซีนไว้ให้กับประชากรทุกคนอย่างน้อยหนึ่งเข็มสำหรับปี สองห้าหกหก แล้วอีกหนึ่งเข็มสำหรับสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด วัคซีนที่สามคือวัคซีนระยะยาว การพัฒนาวัคซีนในประเทศ ปัจจุบันรัฐบาลให้การสนับสนุนเงินจำนวน สี่ร้อย ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลจุฬาเพื่อทำการวิจัยค้นคว้าวัคซีน สิบเก้า โควิด สิบเก้า และเท่าที่ผมทราบองค์การเภสัชกรรมก็กำลังวิจัยวัคซีน ต่อต้านโควิด สิบเก้า โดยใช้โปรตีนจากไข่ไก่ และมีมีบริษัทเอกชนทำการวิจัยเรื่องใบยา ผมอยากจะเสนอทางรัฐบาลว่าควรให้การสนับสนุนกับองค์กรหรือบริษัทเอกชนที่มีศักยภาพในการทำวิจัยต่อไป และหวังว่าจะประสบความสำเร็จและช่วยลดภาระในการนำเข้าวัคซีนจากต่างประเทศ คำถามคือว่าสามแนวทางที่ผมเสนอนี้จะต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ ในระยะสั้นเราขาดวัคซีน หนึ่งร้อยสอง ล้านโดส ที่พร้อมฉีดให้ในปีนี้และปีหน้า ต้องใช้เงินประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้าน ในระยะปานกลางที่ต้องเตรียมไว้อีกหนึ่งเข็มสำหรับปี สองห้าหกหก และอีกหนึ่งเข็มสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด ต้องใช้เงินประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ในระยะยาวเงินลงทุนในการสนับสนุนการวิจัย การผลิตวัคซีนในประเทศเพิ่มศักยภาพในการผลิตอีก ห้าพัน ล้านบาท รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผมเสนอ ว่าเราไม่จำเป็นต้องของงบประมาณเพิ่ม ในการใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี้ ไม่จำเป็นต้องของงบส่วนกลางและไม่จำเป็นต้องของวงเงินกู้ ห้าพันห้าแสน ล้านบาท กราบเรียนท่านประธานไปยังกระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขมีเงินนอกงบประมาณเฉลี่ยสามปีย้อนหลังเฉลี่ยปีละ สองแสน ล้านบาท ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขใช้เงินนอกงบประมาณเฉลี่ยปีละแค่สองร้อยล้านบาทเศษ ผมเรียนท่านประธานในภาวะสงครามที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นแนวหน้า ท่านต้องนำอาวุธกระสุนที่มีอยู่ในกองคลังออกมาใช้เพื่อแบ่งเบาภาระงบประมาณเงินกู้ของประเทศ เพื่อป้องกันสุขภาพของประชาชนและป้องกันระบบสาธารณสุข เพื่อป้องกันระบบเศรษฐกิจของประเทศ ท่านประธานครับผมลองเปรียบเทียบการใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยใช้สองสมมติฐานมาเปรียบเทียบ สมมติฐานที่หนึ่งคือความเสียหายอันเกิดจากเงินกู้เยียวยา ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลได้ออกพรกสองฉบับไปแล้วรวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน เปรียบเทียบกับเงินจำนวนเงินที่ผมเสนอ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เท่ากับร้อยละห้าของเงินเยียวยา สมมติฐานที่สองระบบเศรษฐกิจที่หายไป รายได้ของเศรษฐกิจที่หายไปจากการล็อกดาวน์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกว่าหลุมรายได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประเมินหลุมรายได้นี้อยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านบาท เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่ากับร้อยละ สองจุดเก้า ของรายได้ที่หายไป นอกจากนี้การลงทุนที่ผมเสนอนี้ นอกจากเป็นการคุ้มต่อความเสี่ยง และยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันหลายประเด็น ประเด็นสร้างอุตสาหกรรมและบริการการแพทย์แบบครบวงจร ประเด็นเสริมสร้างการวิจัย ประเด็นความเชื่อมโยงการท่องเที่ยวและสุขภาพ ประเด็นศูนย์กลางให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมการบริการสุขภาพเป็นต้น นั้นเงินที่ผมเสนอลงทุนนี้จะช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นและวางแผนสำหรับอนาคต กราบเรียนท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้ว่าเราจะต้องเปิดประเทศให้ได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ผมผมเชื่อว่าท่านนายกทำได้ ถ้าเราสามารถฉีดวัคซีนเฉลี่ยได้วันละ ห้าถึงหก แสนล้านโดสต่อวัน แต่ที่ผมเสนอนี้เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงว่าเมื่อเราเปิดประเทศแล้ว เราจะไม่มีการล็อกดาวน์หรือปิดประเทศอีกครั้ง และผมเชื่อว่า หากรัฐบาลได้แสดงแสดงภาพ ที่ชัดเจนว่าประชาชนทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันเต็มที่ในระยะสั้นและระยะยาว จะส่งผลให้นักธุรกิจรายใหญ่รายเล็กรวมถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี สามารถเริ่มวางแผนการลงทุน เริ่มว่าจ้างงานใหม่ด้วยความมั่นใจ การลงทุนภาคเอกชนก็จะเพิ่มขึ้น ภาคครัวเรือนก็สามารถประมาณการได้ว่า รายได้ของตนเองจะกลับมาได้เมื่อไหร่ และวางแผนการใช้เงินออมที่มีอยู่ด้วยความมั่นใจ การใช้จ่ายภาคครัวเรือนก็จะเพิ่มขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติก็สามารถวางแผนว่าจะมาเดินทางเที่ยวประเทศไทยได้เมื่อไหร่ ด้วยความมั่นใจ รายได้จากการบริการและการท่องเที่ยวก็จะกลับมา ส่งผลให้เศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศขับเคลื่อนได้ และเติบโตได้ และส่งผลให้รายได้ของงบประมาณปี หกห้า และปีต่อๆไปจะมีความเสถียร กราบขอบคุณท่านประธานครับ